เราจะมาลองทำกันหน่อย ดีกว่านะครับ ผมหวังว่าโฆษณาจะไม่เด้งอะไรขนาด ที่ผมกำลังเล่นอยู่ ขอแหละไม่เอานะ อู้ อู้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 ยังไม่เล่นหรอกนะ โอเคคงต้องมาทำ quest ประจำวัน ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่คืออะไรเนี่ยที่ผมรอ quest ไว้แล้วเนี่ย โอเคสงสัยจะลอง quest ไว้นานนะครับผม งั้นมาลองปาร์ตี้กันหน่อยดีกว่านะครับ ที่ผมสังเกตเนี่ย มีแค่สองตัว แต่ดูที่มันวางสิ ไม่ค่อยชอบแบบนี้เท่าไหร่ ยิงกลับตีรออะไรทั้งที่มันยังไม่ทำอะไรเลย มีตัวหนึ่งที่ผมต้องระวัง คือคราว เจ้านั่นมันพึงสังวรมากๆ อ่าอ่า ท่านใจเย็นก่อนท่าน <coughs> อือ เรียบร้อยล้มไปหนึ่ง ลงไปแล้วหนึ่ง โอเคผมว่าเราต้องให้มันโดนรัศมีตาย อุ้ยอู้เยอะแล้วไม่ใช่ละ หยุดก่อนนะ โอเค ผมจะไม่ประชดประชันชีวิตอีกต่อไป มีอะไรก็ใส่มาให้หมด เยี่ยมเลย นี่มันเยี่ยมจริงๆ ผมยัดเลยแล้วกันอ้าวไม่ทันละ เออโอเค ยังไงท่าน ยังไงครับท่าน ว่ามาท่าน อูท่านครับ อูท่านครับ ผมไม่อยากเสียรถนะท่าน ถ้ามันวางไม่ได้อะวางได้ผมก็คงได้แล้ว เออ อย่าได้ปลดอย่าได้ปลดท่านอย่า อย่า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  อีกสักขั้นคงไม่เป็นไรหรอกเนาะ โอ้โห ทำไมทำอย่างนี้ ทำได้ไง ตัวทำได้ไงไม่รู้เอานี่ไปกินก่อน สามแล้วนะนะ สามแล้วนะท่าน ไม่มีแล้วเนาะ หมดแล้วเนาะ หมดครับทุกคนกดไปเลย โอ้โห ทำไมช่วงนี้แบบว่าประมาณว่าแบบ กดพอจะได้ก็ไม่ได้ โอ้พระเจ้าช่วย โอเคเราคงจะไปที่ไหนก็ได้บางที่ไม่ใช่ adventure อย่างที่เนี่ยนะ โอเค บอกเลยว่า <coughs> ผมมีตัวดีของผมอยู่แล้วโบลิ่งนี่แหละ แค่นี้ก็ผ่านได้ผมพูดเลย ชนะฝั่งตรงข้ามแน่นอน หรือเปล่านะ แต่ผมว่าผมใช้ทุกรอบผมผ่านนะ โอเคสเต็ปของผมเองมาแล้วครับ ไม่รู้ครับเดี๋ยวมันก็มั่วให้เอง เดี๋ยวกัน ผมรู้แหละว่ามันไม่ตาย เฮ้ยตายแล้วไม่เป็นไรพี่ ยังมีนี่อยู่ ปิดหมดเลย ปิดผนึก ไม้หมดเลยท่าน เขียน บั๊กเลยแล้วกันเอา เอาเข้าบั๊กแล้วผม อุ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวกัน โอ้โหไม่ตายหนึ่งทีเลย รู้ได้ครับยักษ์มันมาอย่างเงี้ย ผมคงต้องใช้บั๊กอย่างเดียวแหละแต่ว่าเดี๋ยวค่อยกัน เราจะใช้เก็บก่อนนะครับ อ่า ไปไปไป อันนี้ มันช่างไร้สาระสิ้นดีที่พวกเจ้าจะเดินเข้ามาในบ้านของข้า ปิดเทอมนี้มันก็ต้องสู้สิครับ แม่ อย่าสู้ เยอะอย่างนี้ไปเลยแล้วกัน ผมสี่แสนละเรียบร้อยก็ ไป ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอากินกัน อุ้ย อีกแล้วเหรอ เจออีกแล้ว เออ สู้ข้าไม่ได้หรอก ข้าบอกเลยข้าได้แหละลูกศิษย์อาจารย์จีนแดง ไม่ใช่ โคตรมั่ว ไปตายไง มันไม่ดีนะเด็กจะตายตาหลับ ชนะยังไซซ่า ไม่ได้โกงเลยจริงๆ หรือเปล่า โอ้ อู้ เขามีเขามีเสือด้วย ผมไม่มีอ่ะประเด็น เออ อยากจะบอกว่าคง คงไม่มีอะไรทำแล้วแหละ นอกจากไปเล่นเล่น เล่นอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ Adventure เออผมก็จะเล่นนี้จบๆไปเลย ผมมีเวลาอีกตั้งสี่นาที แต่ว่า ก็คงจบตรงนี้แล้วผมก็คงปิดคลิปแล้วแหละเนาะ เวลามันจะผ่านไปเร็วจริงๆ โอ้ไม่ ผมอยากจะบอกว่าผมไม่ชอบอะไรแบบนี้เลย เกมพืชผมมันกลายเป็นแบบนี้ไปได้อย่างไร อะไรไม่ใช้สมองอะผมถนัดเลย ไอ้แบบเนี้ยไม่ค่อย ถ้าพูดตามตรงนะครับ อืมใช้สมอง อย่างนี้เรายิงอะไรวะนั่น โอ้ได้อยู่ได้อยู่ อุ้ยอุ้ยโอ้โหได้ได้ โอเคผมจะอัปเกรด <coughs> ไปแล้วหนึ่ง ท่านครับ ช่วยด้วยครับท่าน โอ้ท่านท่าน ท่านโอเคท่านขอบคุณมากท่าน แล้วมันคงจะดีขึ้นแหละ ถ้าผมว่า ผมก็ปัดมั่วๆสิรออะไร สุดยอด ได้ที่จริงๆ โอ้ my god แนวหน้าผมจะไปหมดแล้ว เหลือแค่เลนตรงนั้นนะครับผม อยากจะขอโทษที่คนบอกว่าผมคลิปน่าเบื่อ ซึ่งไม่มีใครบอก แต่เดี๋ยวอีกไม่นานก็คงมีแหละ ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับ My god My god เข้าไปสิ no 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 พี่โดนพี่โดน ฮัลโหล ฮัลโหล มันปัดตรงไหนได้วะ มันปัดตรงไหนได้ก่อน ตรงนี้ เป็นอะไรที่ดีมาก <coughs> เป็นอะไรที่ดีมากเป็นอะไรที่ดีมาก หมดแล้วครับ โอ้ไม่มีแล้วครับ เสียดายเกมที่ไม่มีแบบว่าแตงกวาผมชอบกินแตงกวามากในชีวิตจริง คือผมไม่รู้อะมันจะกากแค่ไหนก็ตามแต่ผมก็จะใช้เพราะมันของโปรดผมเลย แต่ดันไม่มีไม่เป็นไร โอเคอีกหนึ่งครั้งที่เราการจะปัด เอาแหละมาบอกลาเกมนี้เป็นครั้งสุดท้าย ลาก่อน ไอเกมอะไรก็ไม่รู้แต่ชนะแหละ สุดยอด